บรรยากาศการแจกจ่ายบัตรเลือกตั้งแล้วก็บัตรออกเสียงประชามติเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาคึกคักแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับคือหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้
อืม ค่ะ จะได้เลือกตั้งไหม
ใช่คือเขาก็บอกว่าจัดการเลือกตั้งตามปกตินั่นแหละแต่ถ้ามีการปะทะกันเมื่อไหร่ก็จะสั่งหยุดทันทีนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับจุดแรกนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดในการแจกหีบบัตรอุปกรณ์เลือกตั้งของเขตหนึ่ง ซึ่งทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับในแต่ละหน่วย ก็เดินทางมาดำเนินการรับหีบบัตรเลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสุรินทร์นะครับรวมไปถึงฝ่ายปกครองเข้ามาดูแลการแจกจ่ายหีบบัตรเลือกตั้งบรรยากาศก็เรียบร้อยดีครับไม่เจอปัญหาอะไร ก็เป็นผลมาจากการชี้แจงทำความเข้าใจก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันก็เลยเดินไปตามขั้นตอนต่างๆได้เนาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะผอ.กกต.จังหวัดสุรินทร์นะครับ ร้อยตำรวจเอกนิยมเพชรโกมลบอกว่า สำหรับจังหวัดสุรินทร์มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยเลือกตั้ง จากทั้งหมด แปด เขตเลือกตั้งใน สิบเจ็ด อำเภอนะครับ
ค่ะ
จนถึงขณะนี้เห็นบอกว่า แปด เขตก็เรียบร้อยดีนะครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือเขาจะมีการแบ่งเป็นช่วงเวลาในแต่ละตำบลในแต่ละหน่วยค่ะ จะมารับกันเป็นช่วงๆเลยนะคะ จะมีสี่ช่วงด้วยกัน ที่ต้องจัดเป็นสี่ช่วงแบบนี้ป้องกันความแออัดไง
อืม
แล้วก็ป้องกันว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาปัญหาใดๆเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการดำเนินการทั้งแปดเขตเลือกตั้งนะคะ ทำให้บัตรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะบริหารจัดการได้ การจัดการแจกจ่ายหีบบัตรเลือกตั้งก็เรียบร้อยดีค่ะ
อืมไปอีกจุดหนึ่งครับอยู่ที่อำเภอพนมดงรักนะครับ ตำบลโคกกลางนะครับผู้นำชุมชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ก็มีการนำสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆมาเตรียมไว้นะครับให้พร้อมเลยตรงจุดทางเข้าออก มีการซักซ้อมการเตรียมความพร้อมนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลโคกกลางนะครับผู้ใหญ่คันชิตชัยโคตรเนี่ยบอกว่าจุดนี้จะมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประมาณสามร้อยกว่าคนจากยอดหกร้อยนะ คือบอกว่าคาดว่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์ประมาณ
อืม
ครึ่งกว่าๆเท่านั้นเองนะแต่ก็มีการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วครึ่งหนึ่งด้วยแหละนะ
อืม ค่ะ
นะครับการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับทางผู้ใหญ่เองก็ มองดูว่าไม่น่าจะมีความกังวลใจอะไรครับ
ค่ะ
ถ้ากลัวว่าเกิดเหตุการณ์ปะทะกันนะเออก็เดี๋ยวจะหยุดการเลือกตั้งนั่นแหละครับเพราะว่ามีเหตุฉุกเฉินต่างๆมีการปะทะกัน ทางอำเภอแจ้งมาว่าจะสั่งให้ยุติการลงคะแนนทันทีนะครับ
ที่สำคัญเขาจะมีบังเกอร์อยู่ใกล้ๆ
อ่า
อ่าถ้ามีปัญหาขึ้นมาเข้าไปที่บังเกอร์ได้เลย
ใช่ก็อาจจะเป็นบังเกอร์ที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะเออชาวบ้านก็ไม่ต้องกังวลใจกันไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีการเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็ทางนายอำเภอก็ได้ให้ ประชาสัมพันธ์ทุกหน่วยนะครับในเขต ในเขตชายแดนนะครับ ที่พื้นที่สีแดงนะครับ ก็ให้ยุตินะครับในการลง ใช้สิทธิ์ ลงใช้สิทธิ์คะแนนนะครับ ในทางอำเภอก็จะถ้าว่ามีการจะมีการปะทะกันก็ในทางอำเภอก็จะแจ้งมาทาง ทางไลน์ แจ้งผู้นำทราบ
ในขณะเดียวกันนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านกรวดนะคะก็ไปรับหีบบัตรคูหาลงคะแนนนะคะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเลือกตั้งสสการลงประชามติกันบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะมีตำรวจมีอสดูแลความปลอดภัยให้เข้มข้นเลยนะคะในจุดนี้ก็คือหอประชุมที่ว่าการที่บ้านกรวดค่ะเอาไปเก็บรักษาที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็การออกเสียงประชามติที่จะมีกันในวันนี้นะคะก็ไปเก็บรักษาในจุดที่ปลอดภัยนะคะในขณะเดียวกันผู้อำนวยการหน่วยการเลือกตั้งนะคะก็คือคุณสุรพงษ์ทิพย์โอสถนะคะก็ประจำอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เขาก็บอกเลยนะคะในพื้นที่ชายแดนเนี่ยหลายคนกังวลกันแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าได้รับการประสานหรือว่าความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่คือสมมุติคุณผู้ชมถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถจะลงคะแนนได้ ก็จะปิดการลงคะแนนแล้วก็รายงานไปที่กกตเขตรายงานต่อไปที่กกตกลางให้ได้รับทราบแล้วก็จะมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงอย่างใกล้ชิดคือยังไงก็ได้อะเตรียมพร้อมไว้ทุกสถานการณ์
กรณีถ้าหากว่าเกิดเหตุจลาจลอุทกภัยเหตุสุดวิสัยอื่นที่ไม่อาจจัดการลงคะแนนได้ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยกกตเขตนะครับท่านก็จะพิจารณาประกาศกำหนดที่ลงคะแนนแห่งใหม่นอกเขตของหน่วยเลือกตั้งนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุในวันเลือกตั้งครับกรรมการประจำหน่วยก็สามารถปิดการลงคะแนนแล้วรายงานให้กกตเขตเพื่อรายงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบต่อไปครับ
ส่วนชายแดนฝั่งจังหวัดสระแก้วคุณผู้ชมครับชาวอำเภอโคกสูงก็ตื่นตัวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะออกไปใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้แล้วเมื่อวานนี้เราไปสำรวจบรรยากาศนะครับที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง ก็เห็นว่ามีบังเกอร์หลบภัยอยู่ใกล้ๆเหมือนกันนะ
อื
ก็น่าจะเป็นบังเกอร์ที่เคยสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยแหละครับ
ม ค่ะ
เราไปพูดคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งครับ เขาบอกว่า ตั้งใจมาอ่านรายละเอียดวิธีการเลือกตั้งแล้วก็ดูสีบัตรแต่ละใบด้วยนะครับ คุณป้าวันดีเนี่ยบอกว่าอาป้าก็รู้แล้วแหละว่ารอบนี้มี
อืม
บัตรทั้งหมดสามใบด้วยกันสีเขียวสีชมพูป้ารู้แล้วว่ามันคือบัตรที่จะเอาไว้ใช้สิทธิ์อะไรแต่บัตรสีเหลืองเนี่ยยังยังงงๆอยู่นิดนึงนะเออเพราะรอบนี้มันมีถึงสามใบด้วยกัน
ค่ะ
ป้าก็ยังไม่รู้หรอกไอ้บัตรสีเหลืองเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เออมีแต่คนบอกว่าอ๋อบัตรสีเหลืองเหรอเอาไว้ออกเสียงประชามติ
อืม
ป้าก็ยังสงสัยเข้าไปใหญ่เอ ออกเสียงประชามติมันคืออะไรวะ
ค่ะ
อ่ะ ป้าวันดีบอกว่าเดี๋ยวก็ตั้งใจจะเอาข้อมูลตรงนี้กลับไปสอบถามลูกหลานว่า ไอ้บัตรสีเหลืองเอาไว้ใช้ทำอะไรและออกเสียงประชามติเนี่ยทำไปเพื่ออะไรนะครับป้าวันดียืนยันบอกว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในพื้นที่ที่ป้าอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีนะไม่มีใครเอาเงินมาให้เลยครับไม่มีหัวคะแนน แล้วป้าเองก็ตั้งใจเดินทางไปเลือกตั้งในช่วงเช้าวันนี้ด้วยก็อยากให้บ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้นนะนะโอ้คนที่อยู่ชายแดนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาคงคิดอยู่ในใจเลยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้รัฐบาลที่จะมาจัดการบริเวณชายแดนให้สงบสุขให้ได้เนาะ
จริง เพราะว่าอยากจะให้ไอ้สิ่งที่มันคาราคาซังเนี่ยนะคะมันจบจบไปสักที และคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ มันก็มีเหตุปั่นป่วนที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ คือตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นี่คือเดือนที่แล้ว
ครับ
และก็จนมาต่อเนื่องเมื่อสองสามวันก่อนหน้านี้นะคะ ที่ก็มันก็มีเหตุปั่นป่วนขึ้นมา มีการทำเสียวินัยของทหารกัมพูชา ที่เสียวินัยแล้วก็ยิงลูกระเบิด เขาเรียกว่าอะไร สี่สิบ มอมอเข้ามาในฝั่งไทยนะคะ ถึงแม้ว่าทางฝากฝั่งคุณมาลีโสเจตาเนี่ยเขาก็จะบอก เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไทย fake news แต่กองทัพไทยเรายืนยันว่าฝั่งนั้นเนี่ยคุยกับทหารบ้านเขาแล้วเสียวินัยจริงๆ คนในพื้นที่ยังกังวลกันอยู่นะคะหนึ่งจะได้เลือกตั้งไหมสองการเลือกตั้งผ่านพ้นไปด้วยด้วยดีหรือเปล่า หรือฉันจะต้องวิ่งหลบในบังเกอร์อ่ะวันนี้เราไปสำรวจกันเลยนะคะ ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะคะ คือเรื่องของการเปิดศึกรอบสามนะแล้วมันจะตรงกับวันเลือกตั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เล็กวัฒนานานุ่วมบอกเฮ้ยมันจะมาตรงเวลาแท้ คือเหมือนกับปั่นป่วนเราตรงเวลาแท้ ฟังดูแล้วกันว่าความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่เป็นยังไงบ้างค่ะ
เตรียมพร้อมเสมอ
อืม
จ้ะไม่รู้จะได้เลือกตั้งหรือเปล่า
ไม่รู้มันจะยิงก่อกวนอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้ามีรัฐบาลใหม่ก็วอนให้เร่ง จัดการหรือจะทำอะไรให้ จัดการจ้ะ
ให้ชายแดน
จะให้ชายแดนกลับมา ฟื้นฟูขายดีเหมือนเดิม
ช่วงนี้เงียบครับ ก็คงไม่มีอะไรครับผม ครับผม ภาวนาก็ขอให้การเลือกตั้งสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม ไม่ให้มีเหตุการณ์ครับ เดี๋ยวฝากถึงพี่น้องกัมพูชานะครับ ว่า ประชาธิปไตยนะครับเนาะจะต้องมีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นขอขอขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ให้สมบูรณ์ที่สุด
ในหมู่เจ็ดของเรามันก็เขาไม่ค่อยอพยพกันนะคะเขามีบังเกอร์กันนะคะ
แต่ แต่ก็มั่นใจว่าเลือกตั้งจะผ่านไปด้วยดีใช่ไหม
ผ่านไปด้วยดีค่ะรับรองได้
พวกวัยรุ่นเนาะเขาก็มีการเตรียมตัวมากมากกว่าแต่ก่อนนะครับ เยอะอยู่ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาอยาก ใช้สิทธิ์ของเขาเลือกตั้งในครั้งนี้คือให้มันได้ประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
เขายังกลัวมีเหตุการณ์มีมีการสู้รบกันเกิดขึ้นไหม
อันนี้ก็มีการระแวงอยู่ครับ เพราะว่ามันจะยังจะได้เลือกตั้งหรือยังไม่ได้เลือกตั้ง อันนี้ก็ต้องรอดูลุ้นกันอยู่ครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ในขณะเดียวกันนะคะเท่าที่นักข่าวไปสัมภาษณ์มาอีกหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ยอมรับเลยว่าเขาก็กังวลเหมือนกันนะคะแล้วก็มีความคิดเห็นคล้ายๆกันนะคะก็ภาวนาอย่าให้เกิดอะไรขึ้นเลยแล้วกันเพราะว่าประเทศไทยของเราอ่ะมันก็ต้องมีการเลือกตั้งใช่ป่ะประชาธิปไตยมันก็ต้องเดินหน้าค่ะทีนี้แนะนำคุณผู้ชมตอบเพิ่มเติมแบบนี้ก็แล้วกันนะคะเชื่อได้ว่าตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหลายคนแต่งตัวแล้วนะคะเตรียมตัวที่จะออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้วนะคะ ถ้าอย่างนี้คุณบังเอิญเฮ้ยบัตรประจำตัวประชาชนของฉันหมดอายุ
อ่า
เอ้าแล้วฉันจะไปเลือกตั้งได้ไหมแนะนำเลยแล้วกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุยังสามารถเอาบัตรนั้นน่ะไปเป็นหลักฐานแสดงตัวตนในการเลือกตั้งได้ หรือถ้าเกิดบัตรมันหายล่ะ
เออทำไง
บัตรประชาชนหาย
ทำไงอ่ะ
คุณเอาใบขับขี่
อ๋อ
หรือไม่คุณเอาพาสปอร์ตหรือไม่คุณเอาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐสมมติคุณทำงานรัฐคุณเอาไปไปยื่นก็ได้แต่ย้ำว่าต้องไม่หมดอายุ
อ่า
เอาสามารถเอาไปใช้แทนได้
อ่า
ถ้าในกรณีที่บัตรประจำตัวประชาชนของเราหมดอายุ เราเอาใบขับขี่ไป
อ่า
อย่างเงี้ยแต่มันต้องไม่หมดอายุนะ
อ่าพาสปอร์ตได้บัตรประจำตัวภาครัฐได้นะแล้วแล้วมีอะไรที่ได้อีกไหม
ถูก ค่ะ ไทย ไอ ดี เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านจะมีแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี นะคะคุณสามารถยื่นได้เลยแสดงตัวตนที่ชัดเจนได้เลย ไทย ไอ ดี เนี่ยมันก็เทียบเท่ากับเป็นบัตรประชาชนดิจิทัลนั่นแหละค่ะ ที่แอป ดี แอล ที คิว อาร์ License ตรงเนี้ยซึ่งเป็นใบขับขี่ดิจิทัลอันนี้ก็แสดงตัวตนได้เช่นกันนะคะคือมันมีหลากหลายวิธีคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็ได้เดี๋ยวเผื่อจำไม่ได้
ใช่
เนาะอาจจะถ้าเกิดใครถามมาหรือแคปหน้าจออันนี้แล้วก็บอกได้ยินข่าวมาจากช่องแปดนะ กับเนี่ยค่ะลุยลุยหกเก้าลุยเลือกตั้งหกเก้าเพราะฉะนั้นแชร์ต่อแชร์ต่อไปได้เลยนะ เราจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยความไม่กังวลคือบางคนไปหาคำตอบไม่ได้อะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้ หายกังวลใจกันไปแล้วก็มุ่งหน้าเข้าคูหาแล้วก็ไปเลือกตั้งกันได้แล้วก็ไปลงประชามติกันได้เลยมันมีทางออกเยอะ นะคะ
นะก็ถ้าบัตรประชาชนยังไม่หมดอายุมันก็ง่ายสุดแล้ว
ง่ายสุด
เพราะว่าปกติทุกวันนี้ก็พกติดตัวอยู่แล้วเนาะทุกคนพกติดตัวอยู่แล้วนะครับเรื่องของการแต่งตัวเป็นเลือกตั้งก็สำคัญไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับระวังกันหน่อยแล้วกันเมื่อประมาณ
ค่ะ
สามสี่ วันที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ทางกกตออกมาเตือนนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ชอบใส่เสื้อกีฬาเสื้อฟุตบอลน่ะ
อ่า
แล้วมันมีตัวเลขด้านหลังอ่ะ
เออเบอร์แปดเบอร์ห้าเบอร์อะไรก็ตามแต่ใส่ไม่ได้
เออคือเขาไม่ได้ฟันธงหรอกมันผิดเต็มๆแต่เขาบอกว่ามันเข้าข่ายเหมือนกัน
ค่ะ
เพื่อจะหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎหมาย
อืม
ก็อย่าไปใส่มันในวันนี้นะครับ
โลโก้ด้วยนะเสื้อที่มีโลโก้ของพรรคการเมือง
นั่นแหละนั่นแหละเขาเตือนเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างจะซีเรียสนะคุณผู้ชมครับคือการแต่งตัวนะครับในวันที่เราจะไปเลือกตั้งก็คือวันนี้แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ยใครสะดวกเวลาไหนก็ไปเวลานั้นนะครับ กกตเองนะครับออกมาเตือนเรื่องของการแต่งตัวนะครับในการไปเลือกตั้งวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เขาห้ามเลยก็คือห้ามสวมเสื้อหรือว่าเครื่องแต่งกายที่มีสัญลักษณ์พรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามนะครับเสื้อผ้าหมวกหน้ากากอนามัยกระเป๋าผ้า ที่มีโลโก้พรรคหรือว่าชื่อพรรคหรือแม้กระทั่งสโลแกนหาเสียงของพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยก็ห้ามเด็ดขาดเลย
อืม
คือถือไปได้สมมติกระเป๋านะแต่วางไว้ข้างหน้าห้ามเอาเข้าไปนะครับแต่เสื้อเนี่ยห้ามอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเสื้อเราคงจะใส่ไปตัวเดียวเราก็คงไปถอดตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามใส่เสื้อที่มีตัวเลขที่สื่อไปถึงหมายเลขพรรคหรือว่าหมายเลขผู้สมัคร คือก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละก่อนหน้านี้บางคนบอกว่าเสื้อฟุตบอลน่ะที่มีเหมือนเลขอยู่ที่หน้าอกเสื้อแล้วก็ด้านหลังเสื้อเนี่ยใส่เข้าไปเลือกตั้งได้หรือเปล่ากกต.
ค่ะ
บอกว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ
อืม
อย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่านะอย่าไปเสี่ยงเลยเดี๋ยวเรื่องเข้านะครับงานเข้า แล้วก็สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับก็คือบางคนบอกว่า เสื้อผ้าฉันน่ะเออฉันมีแบบเลขนำโชคอ่ะ
ค่ะ
บางคนอ่ะเขียนเลขแปดเลขเก้าอ่ะเลขนำโชคอ่ะฉันจะใส่เข้าไปฉันจะผิดอะไรอ่ะ ระวังให้ดีนะครับ
อา
คือคุณอาจจะบอกว่าเป็นเลขนำโชคนะครับแต่อาจจะไม่ได้โชคดีเสมอไปเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเขาเห็นว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายเนี่ยเขาอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีได้เช่นเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันครับพวกสัญลักษณ์พรรคการเมืองโลโก้ชื่อพรรคคำขวัญของพรรคเนี่ยอันนี้ก็ห้ามเด็ดขาดเมื่อกี้นี้ก็บอกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนสีเสื้อบางคนบอกว่าอ้าวก็ฉันอยากใส่เสื้อสีส้มสีแดงสีฟ้าสีม่วงอ่ะเดินเข้าไปเลือกตั้งได้ไหม
ค่ะ อืม
คือถ้าสีเสื้อเนี่ยถ้าเดินเข้าไปคนเดียวผมว่ามันไม่น่าจะซีเรียสขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าไปกันหลายๆคนแล้วแต่ละคนใส่สีเดียวกันอ่ะอันนี้ระวังเจ้าที่จะจับจ้องแล้วก็ทักท้วงนะครับบางคนบอกว่าอ่ะก็ไปแบบเพื่อนๆชวนกันไปเลือกตั้งอ่ะใส่เสื้อสีเดียวกันเลยอ่ะสีแดงสีส้มสีม่วงสีฟ้าใส่เหมือนกันได้ไหม
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ระวังหน่อยละกันนะครับอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณงานเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาแล้วสำหรับคนที่แต่งตัวที่บ่งบอกถึงโลโก้พรรคหมายเลขพรรคแล้วก็หมายเลขผู้สมัครอันนี้ถ้า มันเข้าข่ายกระทำความผิดเนี่ยเขาแจ้งข้อหาเสร็จปุ๊บเนี่ยมีบทลงโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็มีคำแนะนำมาเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ง่ายๆเลยคุณผู้ชมใส่เสื้อสีสุภาพนะ ไม่มีลวดลายกราฟิกที่สื่อถึงการเมืองไม่มีตัวเลข หรือข้อความที่ชี้นำนะคะ คือนอกจากเสื้อผ้าแล้วสิ่งที่ต้องระวังด้วยคืออะไรรู้ไหมหน้ากากอนามัย หรือหมวกนะที่อาจจะมีสัญลักษณ์หรือมีหมายเลข อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะบางครั้งเนี่ยมีการสกรีนไปที่หน้ากากอนามัยด้วยจ้า มีการสกรีนไปที่หมวกด้วยจ้าเพราะฉะนั้นระวังกันหน่อยกันละกันค่ะ
นะ นะถ้าไม่อยากแบบงานเข้าไม่อยากมีเรื่องเนี่ยก็เราก็ใส่ธรรมดาของเราไปอ่ะ
เออ ค่ะ
เอออย่าไปอะไรที่มันแบบพิสดารพิสดารแล้วแบบว่ามันมันมันจะ ผิดโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเซ็ง
เดี๋ยวงานเข้าไงแล้วมันจะเซ็ง
เนาะมันจะเซ็งนะครับ